ก็ดีดีอยู่ผมหันกบ นี่ เดี๋ยวสิ จะซูมเข้ามาเบิ่งไกลๆปลาสีทองก็มี ปลาปลาสีทอง ไปแล้ว กำลังมากำลังมา กำลังมา <laughs> หัวหนึ่งก็กินสองเถื่อ ผุนผุนฟังนะมันก็มีเนาะผุน ฟังนั่นก็มากำลังมากำ อืม อ่าแม่น เห็นบ่ เห็นบ่อ่ะ เออแม่น เห็นบ่ เห็นบ่อ่ะ เออ
เอายังจะมาบวช
อืมอืม อืม ซานี่หน่อย ปลาดุกใหญ่หน่อยเดี๋ยวไม่ได้สา อืม สากะสามันใหญ่เนาะสานี่น้อยแล้วก็มีเทียงหน้าหน่อยกำลังจะ
ปะคอมอนตัวยังที่มีเบือดเนาะ
เบิดเนี่ย
ปะคอว่าคือจอก
อ่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงสวัสดีจ้าเฮ็ดเสียงก่อนงามงาม เห็นบ่ เห็นบ่อ่ะ เออก็ดีดีอยู่ผมหันกบ นี่ เดี๋ยวสิ จะซูมเข้ามาเบิ่งไกลๆปลาสีทองก็มี ปลาปลาสีทองกำลังมา กำลังมาแล้วไปตัวปลา เออ อาหารโตเร็ว กินปวก เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่เพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นก่อน เอาไปแล้วเอาไปแล้ว อ้าวตกใจตกใจ อ้าวอ้าว สาน้อยๆปลาใหญ่ๆเพิ่นบ่า ปุ่นไปแล้วเพิ่นปุ่น
ปะคอมอนตัวยังที่มีเบือดเนาะ
เบิดเนี่ย
ปะคอว่าคือจอก
อ่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงสวัสดีจ้าเฮ็ดเสียงก่อน มันก็จะหมุนมาหากินปวก อ้าวอ้าวอ้าว เป็นความน่ารักของเพิ่นเด้อเพิ่นเด้อ ไปแล้ว กำลังมากำลังมา กำลังมาทำเฮ็ดดังขาหมูเลยบัดนี้เด้อ แอวพ่อบ้านให้เพิ่นเฮ็ดให้เนาะ จะได้มานั่งเบิ่งปลาเห็นบ่ เอาปวกให้เพิ่นกิน เอาปวกลงให้เพิ่นกิน เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นก็มาห่มสนั่นเลย ปาด ป่าปานา อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเต็มกันอยู่ฝั่งที่นี่ ทำเฮ็ดดังขาหมุงเลยบัดนี้เด้อ แอวพ่อบ้านให้เพิ่นเฮ็ดให้เนาะ จะได้มานั่งเบิ่งปลาเห็นบ่ เอาปวกให้เพิ่นกินเอ้ย กบ เห็นบ่ มีหลายหนวดอยู่เด้ โอ้ย อ่ากินมามามากินอยู่ฟัง แหน่ก็ดีดีอยู่ผมหันกบ นี่ เดี๋ยวสิ จะซูมเข้ามาเบิ่งไกลๆปลาสีทองก็มี ปลาปลาสีทอง <laughs> หัวหนึ่งก็กินสองเถื่อ ผุนผุนฟังนั้นมันก็มีเนาะผุน ฟังนั้นก็มากำลังมาก็ มันก็จะหมุนมาหากินปวก อ้าวอ้าวอ้าว เป็นความน่ารักของเพิ่นเด้อเพิ่นเด้อ เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่เพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นก่อน เอาไปแล้วเอาไปแล้ว อ้าวตกใจตกใจ อ้าวอ้าว สาน้อยๆปลาใหญ่ๆเพิ่นบ่า พุ่นไปแล้วเพิ่นพุ่นก็ดีดีอยู่ผมหันกบ นี่ เดี๋ยวสิ จะซูมเข้ามาเบิ่งไกลๆปลาสีทองก็มี ปลาปลาสีทอง เอาปวกลงให้เพิ่นกิน เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นก็มาห่มสนั่นเลย ปาด ป่าปานา อุ้ย เห็นตัวปลาดุกบ่ เห็นแต่หนวด มาชมบรรยากาศท้องทุ่งท้องนาพี่น้องฝากกำ เห็นไหมปลาดุกไอ้หนวด <laughs> ไอ้หนวดมันกำลังกินเหยื่อ เห็นไหม
เอาเงี้ยจะมาบวช
อืมอืม อืม ซ่านิดหน่อยไอ้คนนี้มา อ้าวเอากินปวกเอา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  นั่นนั่น เห็นบ่ เห็นบ่อ่ะ เอ้ย กบไอ้คนนี้มา อ้าวเอากินปวกเอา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  ปลาดุกใหญ่หน่อยเดี๋ยวไม่ได้สา อืม สากะสาบ่ใหญ่เนาะสานี่น้อยแล้วก็มีเถียงนาหน่อยกำลังจะ ปลาดุกใหญ่หน่อยเลี้ยงไม่ได้สา อืม สากะสาบ่ใหญ่เนาะสานี่น้อยแล้วก็มีเถียงนาหน่อยกำลังจะ เอาปวกลงให้เพิ่นกิน เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นก็มาห่มสนั่นเลย ปาดป่าปานา อุ้ยงามงาม เห็นบ่ เห็นบ่อ่ะ เออ อืม อ่ะเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่เพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นก่อน เอาไปแล้วเอาไปแล้ว อ้าวตกใจตกใจ อ้าวอ้าวเอ้ย กบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเต็มกันอยู่ฝั่งทีนี้ เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่เพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นก่อน เอาไปแล้วเอาไปแล้ว อ้าวตกใจตกใจ อ้าวอ้าว
บ่บ่ไปหาหมู่
บ่มากินเหยื่อ
ไปบ่ฮอด
ไปแล้ว กำลังมากำลังมา กำลังมาปลาดุกใหญ่หน่อยเลี้ยงไม่ได้สา อืม สากะสาบ่ใหญ่เนาะสานี่น้อยแล้วก็มีเถียงนาหน่อยกำลังจะ เสียเพิ่นเห็นบ่ อ้าวเอากินปวกเอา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  กำลังมา กำลังมาแล้วไปตัวปลา ไอ้เพิ่นเห็นบ่ อ้าวเอากินปวกเอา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  กำลังมา กำลังมาแล้วไปตัวปลา
ปลาคอม่อนตัวอีหยังคือสิมีเบิดเนาะ
เบิดเนี่ย
ปลาคอว่าคือสิออก
อ่าคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้สวัสดีจ้าเฮ็ดเสียงก่อน เบิดใจพี่น้อง เห็นบ่ปลา เพิ่นได้อาหารปวกมื้อนี้เอาอาหารปวกมาให้กิน ปลาดุกยาจ้า
บ่บ่ไปหาหมู่
บ่มากินเหยื่อ
ไปบ่ฮอด เอาหยังก็มาบวช
อืมอืม อืม ซ่านิดหน่อย เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่เพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นก่อน เอาไปแล้วเอาไปแล้ว อ้าวตกใจตกใจ อ้าวอ้าว
บ่บ่ไปหาหมู่
บ่มากินเหยื่อ
ไปบ่ฮอด
สาน้อยๆปลาใหญ่ๆเพิ่นบ่า ปุ่นไปแล้วเพิ่นปุ่น อืม กำลังมา กำลังมาแล้วไปตัวปลา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเต็มกันอยู่ฝั่งที่นี่ มันก็จะหมุนมาหากินปวก อ้าวอ้าวอ้าว เป็นความน่ารักของเพิ่นเด้อเพิ่นเด้อ มันก็จะหมุนมาหากินปวก อ้าวอ้าวอ้าว เป็นความน่ารักของเพิ่นเด้อเพิ่นเด้อ ตกใจทำไม ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ตัวใหญ่ก็มี เพิ่นหมุนอยู่ไหมเพิ่นเห็นบ่ มีหลายหนวดอยู่เด้ โอ้ย อ่ากินมามามากินอยู่ฟัง แหน่ก็ดีดีอยู่ผมหันกบ นี่ เดี๋ยวสิ จะซูมเข้ามาเบิ่งไกลๆปลาสีทองก็มี ปลาปลาสีทอง ไปแล้ว กำลังมากำลังมา กำลังมา
ปลาคอม่อนตัวใหญ่ที่จะมีเบิดเนาะ
เบิดเนี่ย
ปลาคอว่าคือเจียว
อ่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงสวัสดีจ้าเฮ็ดเสียงก่อน